สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน วันนี้เราก็มาถึงการแปลธรรมบทภาคที่หกครั้งที่สิบสี่เรื่องยมกปาฏิหาริย์หน้าเจ็ดสิบเอ็ดถึงหน้าเจ็ดสิบสามราชา อันว่าพระราชาพิมพิสาโรพระนามว่าพิมพิสารสุตวาทรงสดับแล้วตังกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้นคันตวาเสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาปุจฉิโยกขึ้นมาเปิดเลขในแล้วก็เป็นกิริยาคุมภาคทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญกิระได้ยินว่าสิกขาปะทังอันว่าสิกขาบทตุมเหหิอันพระองค์ทั้งหลายปัญญัตตังทรงบัญญัติแล้วสาวกานังแก่สาวกทั้งหลายอการณัตถายะเพื่อประโยชน์แก่อันไม่กระทำปาติหาริยสะซึ่งปาฏิหาริย์หรืออิติดังนี้สัทธาโยกขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรอามะขอถวายพระพรเอวังโยกขึ้นมาอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ถ้ามีอามะมาแบบนี้ก็ให้ขึ้นเอวังมาด้วยนะครับราชาโยกขึ้นมาอันว่าพระราชาปุจฉิขึ้นมาคุมภาคทูลถามแล้วว่าอิธานิในการนี้ติทิยาอันว่าดิรถีทั้งหลายวทันติย่อมกล่าวว่าไม่ยังขึ้นมาอันว่าเราทั้งหลายกริสามะจักกระทำปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์สัตทิงกับตุมเหหิด้วยพระองค์ทั้งหลายอิติดังนี้กินทานิตัดบทเป็นกิงบวกอิธานิอิธานิในการนี้ตุมเหโยกขึ้นมาอันว่าพระองค์ทั้งหลายกริสถะจักทรงกระทำกิงซึ่งอะไรอิติดังนี้สัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรเตสุโยกติทิเยสุครั้นเมื่อดิรถีทั้งหลายเหล่านั้นกรนเตสุกระทำอยู่อหังขึ้นมาอันว่าอาตมาภาพกริสามิจักกระทำอิติดังนี้ราชาขึ้นมาอันว่าพระราชาปุจฉิขึ้นมาคุมภาคทูลถามแล้วว่าสิกขาปะทังอันว่าสิกขาบทตุมเหหิอันพระองค์ทั้งหลายปัญญัตตังทรงบัญญัติแล้วนานุมิใช่หรืออิติดังนี้สัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรนาหังตัดบทเป็นนะบวกอาหังอหังอันว่าอาตมาภาพปัญญเปสิงบัญญัติแล้วสิกขาปะทังซึ่งสิกขาบทอัตโน แก่ตนนะหาไม่ได้ตังโยกสิกขาปะทังอันว่าสิกขาบทนั้นเอวะนั่นเทียวมยาโยกขึ้นมาอันอาตมาภาพปัญญัตตังบัญญัติแล้วสาวกานังแก่สาวกทั้งหลายอิติดังนี้ราชาขึ้นมาอันว่าพระราชาปุจฉิขึ้นมาคุมภาคทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสิกขาปะทังอันว่าสิกขาบทชื่อว่าเป็นสิกขาบทตุมเหหิโยกขึ้นมาอันพระองค์ทั้งหลายปัญญัตตังนามะทรงบัญญัติแล้วอัญญถะโยกสาวเกสุในสาวกทั้งหลายเหล่าอื่นทเปตวาเว้นตุมเหซึ่งพระองค์ทั้งหลายโหติย่อมเป็นหรืออิติดังนี้สัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรเตนะหิถ้าอย่างนั้นอหังขึ้นมาอันว่าอาตมาภาพปฏิปุจฉิสสามิจักถามตอบตังซึ่งพระองค์เอวะนั่นเทียวเอถะโยกวัตถุมหิในเรื่องนี้ตเมเวทะตัดบทเป็นตังบวกเอวะบวกเอถะเอถะให้ขึ้นวัตถุมหิขึ้นมามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรปณะก็อุยยานังอันว่าอุทยานวิชิเต ในแว่นแคว้นเตของพระองค์อัฐิมีอยู่หรืออิติดังนี้ราชาขึ้นมาอันว่าพระราชาอาหะขึ้นมาคุมภาคกราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุยยานังขึ้นมาอันว่าอุทยานอัฐิมีอยู่อิติดังนี้สัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาปุจฉิขึ้นมาคุมภาคตรัสถามแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรสเจถ้าว่ามหาชโนอันว่ามหาชนขาไทยะพึงเคี้ยวกินพลานิโยกขึ้นมาซึ่งผลไม้ทั้งหลายอัมพาทีนิมีมะม่วงเป็นต้นอุยยาเนในอุทยานเตของพระองค์ไซกิมัสสะตัดบทเป็นกิงบวกอัสสะกิงอันว่าอะไรตยาโยกขึ้นมาอันพระองค์กัตตับพังพึงทรงกระทำอัสสะโยกมหาชนะสะแก่มหาชนนั้นอิติดังนี้ราชาขึ้นมาอันว่าพระราชาอาหะขึ้นมาคุมภาคกราบทูลแล้วว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทันโด อันว่าสินไหมมยาอันหม่อมฉันกัตตับพังพึงกระทำตัสสะมหาชนะสะแก่มหาชนนั้นอิติดังนี้ประโยคนี้ให้ขึ้นตัสสะมหาชนะสะมยากัตตับพังขึ้นมานะครับสัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาปุจฉิขึ้นมาคุมภาคตรัสถามแล้วว่าปณะก็ ตวังอันว่าพระองค์ลภสิย่อมทรงได้ขาที่ตุงเพื่ออันเสวยหรืออิติดังนี้ราชาขึ้นมาอันว่าพระราชาอาหะขึ้นมาคุมภาคกราบทูลแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังโยกขึ้นมาอันว่าอย่างนั้นทันโด อันว่าสินไหมนัตถิย่อมไม่มีไมหังแก่หม่อมฉันอหังอันว่าหม่อมฉันละพามิย่อมได้ขาที่ตุงเพื่ออันเคี้ยวกินสันตะกังซึ่งวัตถุอันเป็นของมีอยู่อัตโนของตนอิติดังนี้สัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรอาณาอันว่าอาชญาตวะของพระองค์ปวัตติย่อมเป็นไปทั่วรัชเช ในความเป็นแห่งพระราชาติโยชนะสติเก อันประกอบแล้วด้วยร้อยแห่งโยชน์สามทันโดอันว่าสินไหมนัตถิย่อมไม่มีเต โยกขึ้นมาแก่พระองค์ขาทันตัสสะผู้เสวยอยู่พลานิโยกขึ้นมาซึ่งผลไม้ทั้งหลายอัมพาทีนิมีมะม่วงเป็นต้นอุยยาเนในอุทยานอัตโนของพระองค์ปณะแต่ว่าทันโดโยกขึ้นมาอันว่าสินไหมอัตถิมีอยู่อันเยสังโยกชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่าอื่นยะถาฉันใดอาณาอันว่าอาชญามะมะปิแม้ของอัตมภาพปวัตติย่อมเป็นไปทั่วจักกวาละโกติสตะสหัสเสในแสนแห่งโกฏแห่งจักรวาลอติกโมนามะชื่ออันว่าความก้าวล่วงสิกขาปทัปปัญญัตติยาซึ่งบัญญัติคือสิกขาบทนัตถิย่อมไม่มีอัตโนแก่ตนปณะแต่ว่าอติกโมโยกขึ้นมาอันว่าความก้าวล่วงสิกขาปทัปปัญญัตติยาโยกขึ้นมาเหมือนประโยคหน้าซึ่งบัญญัติคือสิกขาบทอัตถิมีอยู่อันเยสังโยกชนานังแก่ชนทั้งหลายเหล่าอื่นเอวังฉันนั้นกริสสามหังตัดบทเป็นกริสสามิบวกอหังอหังอันว่าเรากริสสามิจักกระทำปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์อิติดังนี้ติทิยาอันว่าดิรถีทั้งหลายสุตวาฟังแล้วตังกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้นมันตยิงสุปรึกษากันแล้วว่าอิทานิมหะตัดบทเป็นอิทานิบวกอัมหะอิทานิในการนี้ไม่ยังขึ้นมา อันว่าเราทั้งหลายนัตถาเป็นผู้ชิบหายแล้วอัมหะย่อมเป็นกิระได้ยินว่าสิกขาปะทังอันว่าสิกขาบทสัมมเนนะโคตเมนะอันพระสมณะผู้โคดมปัญญัตตังทรงบัญญัติแล้วสาวกานังแก่สาวกทั้งหลายเอวะนั่นเทียวตังสิกขาปะทังโยกขึ้นมาอันว่าสิกขาบทนั้นสัมมเนนะโคตเมนะโยกขึ้นมาอันพระสมณะผู้โคดมปัญญัตตังโยกขึ้นมาเช่นกันทรงบัญญัติแล้วอัตโนแก่พระองค์ณหามิได้ประโยคนี้ให้ขึ้นมาคล้ายๆเหมือนประโยคหน้านะครับกิระได้ยินว่าสัมมโนโคตโมโยกขึ้นมาอันว่าพระสมณะผู้โคดมกตุกาโมเป็นผู้ประสงค์เพื่ออันทรงกระทำปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์สยังเองเอวะนั่นเทียวโหติขึ้นมากุมภาคย่อมเป็นไม่ยังขึ้นมาอันว่าเราทั้งหลายกโรมะจะกระทำกิงนุโข อย่างไรหนอแลอิติดังนี้ราชา อันว่าพระราชาปุจฉิทูลถามแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหขึ้นมาอันว่าพระองค์ทั้งหลายกริสามะจักทรงกระทำปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์กะทาในการไรอิติดังนี้สัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะขึ้นมาคุภาคตรัสแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรอหังขึ้นมาอันว่าอาตมาภาพกริสามิขึ้นมาคุมภาคจักกระทำปาฏิหาริยังขึ้นมาเช่นกันซึ่งปาฏิหาริย์อาสาฬหะปุณณมยังติทิยาให้ขึ้นติทิยามาด้วยนะครับในดิถีมีพระจันทร์อันเต็มแล้วอันประกอบแล้วด้วยอาสาหฤกษ์จาตุมมาสัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งประชุมแห่งเดือนสี่อิโตโยกทิวสโตแต่วันนี้อิติดังนี้ราชาขึ้นมาอันว่าพระราชาปุจฉิขึ้นมาคุมภาคทูลถามแล้วว่าพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหขึ้นมาอันว่าพระองค์ทั้งหลายกริสถะจักทรงกระทำกัตถะโยกฐาเนในที่ไหนอิติดังนี้สัทธาขึ้นมาอันว่าพระศาสดาอาหะขึ้นมาคุมภาคตรัสแล้วว่ามหาราชะดูก่อนมหาบพิตรอาหังขึ้นมาอันว่าอาตมาภาพนิสายะอาศัยแล้วสาวัตถิยังซึ่งเมืองชื่อว่าสาวัตถีกริสามิขึ้นมาคุมภาคจักกระทำอิติดังนี้ประโยคนี้เป็นประโยคปุจฉาวิสัชนานะครับปุจฉาขึ้นมาอันว่าอันถามว่าปณะก็สัทธาอันว่าพระศาสดา อปทิสติย่อมทรงแสดงอ้างทูรัฏฐานังซึ่งที่อันไกลเอวังอย่างนี้กัสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้วิสัชนังขึ้นมาแก้อันว่าอันแก้ว่าตังโยกฐานังอันว่าที่นั้นมหาปาฏิหาริยกรณัฏฐานังเป็นที่เป็นที่กระทำซึ่งปาฏิหาริย์ใหญ่สัพพพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งปวงทั้งหลายโหติขึ้นมาคุมภาคย่อมเป็นอปิจะอีกอย่างหนึ่งภควาขึ้นมาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าอปทิสติย่อมทรงแสดงอ้างทูรัฏฐานังซึ่งที่อันไกลสันนิปาตัฏฐายะปิแม้เพื่อต้องการแก่อันประชุมมหาชนะสะแห่งมหาชนเอวะนั่นเทียวยัสมาเหตุใดแล้วก็ประโยคนี้ให้ขึ้นตัสมามารับนะครับตัสมาเพราะเหตุนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาอปทิสติย่อมทรงแสดงอ้างทูรัฏฐานังซึ่งที่อันไกลเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ประโยคนี้ให้ขึ้นสัทธาเอวังทูรัฏฐานังอปทิสตินะครับขึ้นมาหนึ่งประโยคเพื่อที่มารองรับประโยคยะนะครับติทิยาอันว่าดิรถีทั้งหลายสุตวาฟังแล้วตังกะถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวนั้นมันตยิงสุโยกขึ้นมาคุมภาคปรึกษากันแล้วว่ากิระได้ยินว่าสัมมโนโคตโมอันว่าพระสมณะผู้โคดมกริสติจักทรงกระทำปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์สาวัตถิยังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีอัจเจเยนะโดยอันล่วงไปมาสานังแห่งเดือนทั้งหลายจตุนังสี่อิโตโยกทิวสโตแต่วันนี้อิธานิในการนี้ไม่ยังขึ้นมาอันว่าเราทั้งหลายอมุนจิตตวาไม่ปล่อยแล้วตังโยกสมนังโคตมังขึ้นมาซึ่งพระสมณะผู้โคดมนั้นวะเทียวอนุพันธิสามะจักติดตามมหาชโน อันว่ามหาชนทิสวาเห็นแล้วอัมเหซึ่งเราทั้งหลายปุจฉิสติจักถามว่ากิมิทังตัดบทเป็นกิงบวกอิทังอิทังโยกการนังอันว่าเหตุนี้กิงอะไรอิติดังนี้อัฏฐะถ้าอยู่ในเลขไหนให้ขึ้นภาเวสันเตมาด้วยนะครับอัฏฐะภาเวสันเตขันเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่ไม่ยังขึ้นมาอันว่าเราทั้งหลายวักขามะจักกล่าวอัสสะโยกมหาชนะสะแก่มหาชนนั้นว่าไม่ยังอันว่าเราทั้งหลาย วทิมหา กล่าวแล้วว่าไม่ยังขึ้นมา อันว่าเราทั้งหลายกริสามะจักกระทำปาฏิหาริยัง ซึ่งปาฏิหาริย์สัตทิงกับสัมมเนนะโคตเมนะ ด้วยพระสมณะผู้โคดม อิติ ดังนี้ โสโยกสัมมโนโคตโม อันว่าพระสมณะผู้โคดมนั้น ปลายติย่อมหนีไป ไม่ยัง อันว่าเราทั้งหลาย อทัตตวา ไม่ให้แล้ว ปลายิตุง เพื่ออันหนีไป อัสสะโยกสมณสะโคตมัสสะ แก่พระสมณะผู้โคดมนั้น อนุพันธามะจะติดตามอิติ ดังนี้ สัทธา อันว่าพระศาสดา จริตวา เสด็จเที่ยวไปแล้ว ปินทายะ เพื่อบินดาราชคเห ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ นิคมิเสด็จออกไปแล้ว ติทิยาปิ แม้นว่าเดรัจฉีทั้งหลาย นิคมิตวา ออกไปแล้ว ปัจฉโต ข้างหลัง อัสสะโยกสัตถุของพระศาสดา นั้น วะเทียว วสันติ ย่อมอยู่ พัตตัดพัตตะกิจจัตถาเน ในที่เป็นที่ทรงกระทำซึ่งกิจด้วยพัด เตติทิยา โยกขึ้นมา อันว่าเดรัจฉีทั้งหลายเหล่านั้น กโรนติย่อมกระทำ ปาตราสัง ซึ่งอาหารอันบุคคลพึงกินในเวลาเช้า ปุณทิวเส ในวันรุ่งขึ้น วสิตัตถาเน ในที่แห่งตนอยู่แล้ว เตโยกติทิยา อันว่าเดรัจฉีทั้งหลายเหล่านั้น มนุษเสหิ อันมนุษย์ทั้งหลาย ปุจฉิตา ถามแล้วว่า อิทังโยการนัง อันว่าเหตุนี้ กิง อะไร อิติ ดังนี้ อาโรเจนติ ย่อมบอก นเยนะ ตามใน มยา ขึ้นมา อันข้าพเจ้า วุตตะกล่าวแล้ว เหตุถา ในภายใต้ เอวะ นั่นเทียว มหาชโนปิ แม้นว่ามหาชน อนุพันธิติดตามแล้ว อาสายะ โยกขึ้นมาเปิดเลขใน ด้วยความหวังว่า มยัง ขึ้นมา อันว่าเราทั้งหลาย ปัสสิทสามะจักเห็น ปาฏิหาริยัง ซึ่งปาฏิหาริย์ อิติ ดังนี้ สัทธา อันว่าพระศาสดา ปาปุนิเสด็จถึงแล้ว สาวัตถิง ซึ่งเมืองชื่อว่าสาวัตถี อนุปุเพนะ ตามลำดับ จบการแปลธรรมบทภาคที่หก ครั้งที่สิบสี่ แต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ยังไม่เข้าใจ ก็ขอให้กลับไปเปิดตำราทบทวนดูอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความเข้าใจยิ่งๆขึ้นไป ขอให้นักศึกษาพระบาลีทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนพระบาลี จงทุกท่านเทอญ